สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนักร้องหนุ่มดีเจอราร์ดเคลื่อนไหวเรียนเชิญกวินแจ้งข้อเท็จจริงในรายการโหนกระแสหลังจากมีกระแสข่าวในโลกออนไลน์พูดถึงแรปเปอร์ดังโกงเงินมาเปเมียโดยกระแสดราม่าครั้งนี้ถูกโยงไปถึงนักร้องดังหลายคนในจำนวนนี้รวมไปถึงนักร้องหนุ่มกวินดูวันซึ่งหลังจากนั้นกวินดูวันและปุ้มปุ้ยพันธิพาก็ได้ออกมาชี้แจงดราม่าเรื่องนี้แล้วและยังได้โพสต์ภาพคู่สามีพร้อมข้อความว่าไม่เคยโกงเงินใครมาเลี้ยงเมียเพราะทุกวันนี้ก็เงินเมียที่เลี้ยงมันขอบคุณค่ะล่าสุดนักร้องหนุ่มดีเจอราร์ดเคลื่อนไหวในเพจดีเจอราร์ดถึงกวินดูวันพร้อมโพสต์ข้อความว่าจากกรณีที่มีดราม่าผมขออภัยที่มาชี้แจงล่าช้าเนื่องจากผมต้องดูแลคุณพ่อที่กำลังป่วยหนักจึงอยากเรียนเชิญคุณกวินให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงทุกอย่างผ่านทางรายการโหนกระแสด้วยกันหน่อยครับขอบคุณขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ